เพลงนี้นะคะย่าว่าย่าฟังแล้วมันติดหูมากๆ แล้วใครจะเอาไปร้องนี่ มันก็จะเพิ่มความสนุกสนาน ในกลุ่มของตัวเองในหมู่เพื่อนฝูง หรือจะร้องให้เด็กๆร้องตาม ก็ทำให้เด็กได้เรียนรู้กับธรรมชาติของสัตว์ชนิดหนึ่งที่เป็นอันตรายเราไม่เข้าใกล้ โดยใช้เพลงเป็นสื่อนะคะ เพลงนั้นชื่อว่าเพลงงูกินหาง เริ่มเลยนะคะ งูกินหาง กินหัวกินตัวกินกลาง กินหัวกินตัวกินกลาง กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว งูกินหาง กินหัวกินตัวกินกลาง กินหัวกินตัวกินกลาง กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว งูกินหาง กินหัวกินตัวกินกลางชาละกินหัว กินตัวกินกลาง กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว จบแล้วค่ะ